สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะวันที่ สิบแปด นะคะ ได้มีโอกาสส่งมอบรถคันใหม่นะคะ ให้กับพี่บุญช่วยนะคะ เอฟ ซี ของเรานั่นเอง วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาสัมภาษณ์พี่บุญช่วยเนาะเล็กๆน้อยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะรถคันใหม่
ถูกใจประทับใจ ฟอร์ดแน่นอนเทคโนโลยี แล้วเซลล์ก็
อืม
ตรงปกอะที่รับปากที่คุยโปรโมชั่นแล้วก็การแต่ง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับ
พี่บุญช่วยขอถามนิดนึง พี่บุญช่วยรู้จักเปิ้ลได้ยังไงคะ รู้จักฟอร์ดปทุมได้ยังไง
ผ่านทาง YouTube แล้วก็ TikTok ครับ
เป็น เอฟ ซี TikTok ด้วยนะคะแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ
ครับผม
ตามกันมานานมากเลยใช่ไหม
เกือบปีเกือบปีกว่าจะได้กว่าจะได้กัน
ก็
ได้แล้ว
ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่บุญช่วยอีกครั้งนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะที่มารับรถกับที่ฟอร์ดปทุมธานีนะคะ ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ขนเงินขนทองเต็มคันรถเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ สุดยอด
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอ